สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio ครับ ในวันนี้เรามาอยู่กับ Red Alert สอง yuri revenge ใน map ที่ชื่อว่าโรงน้ำมันอยู่ตรงกลางครับ ซึ่ง map นี้ครับมีความพิเศษตรงที่ว่า เจ้าตัวฐานแร่เราครับจะไม่มีให้เก็บนะครับ เราเนี่ยจะต้องมาแย่งโรงน้ำมันกันแทน ซึ่งตรงนี้ครับที่จริงโรงน้ำมันมันไม่ได้มีอยู่ตรงเดียว แต่ว่าผมโดน โอ้โห ผมโดนละ เอากันเลยเพื่อน ผมจะส่งนี่ครับ รถแรกผมไปเป็นสายบ้านคนอื่น เฮ้ย ยังไม่ตายอ่ะ โอ้ ผมรู้ ผมต้องรีบสร้างกำแพง ไม่งั้นมันจะมีคนเอารถแร่มาหน้าบ้านผม เรียบร้อยครับ ปิดเลย ไม่ยอมให้ใครเข้าละ นี่ผมส่งสปายผมก็ไปเก็บกล่องละ <laughs> เฮ้ย เจ้าหมอนี่มันรู้ทัน ที่จริงผมตั้งตั้งบ้านอันนี้นี่ผมตั้งแบบอันนี้มากเลยนะ แย่มากเลย อุ้ยอื้อหือ อุ๊ยแค่เก็บกล่องพยาบาลได้ก่อนนี่คือ easy แล้วเนี่ย โอ้ดูครับกล่องเกิดบ้านชมพูอย่างเยอะ โอ้ คือ map เนี้ยครับมันจะไม่มีแร่ให้เก็บนะอย่างที่ผมบอก แต่ว่ามันจะมีเจ้าสิ่งที่เรียกว่านี่ผมขอทำลายทิ้งก่อนได้ไหม เนี่ยครับ แล้วยิ่งช่วง late game เนี่ย โอ้ย เปิดกันแล้วเหรอ โอเค เนี่ยครับช่วงหลังๆเรานอกจากอันนี้เราเราจะสามารถมีเขาเรียกว่าไง สามารถสร้างโรงน้ำมันได้เพิ่มนะครับ นอกจากที่เราไปยึดแล้วอะ
Unit ready.
อันนี้ไม่ต้องสร้างแล้ว
On hold. Construction complete. Low power. Building.
อันนี้ผมสร้างไว้กันเขาโคโนเข้ามาในบ้านเรานะ อืม
Construction complete. Building.
อืม อืม ผมสร้างฐานซ่อมรถเอาไว้ เผื่อรถรถแม่ผมโดนพังนะ
Construction complete. Unit ready.
อืม
New construction options.
ไม่มีตังค์แล้วครับ
Unit ready.
สอง สาม ไม่มีตังค์แล้วจ้า
Warning.
เฮ้ย
Unit ready.
มีคนจะบวกกันละ งั้นผม ผมว่าผมควรจะทำลายสีชมพูก่อนหรือเปล่า
Detected. Unit ready. Warning. Chronosphere activated.
เออ
Iron curtain detected. Repairing. Building.
เนี่ย อันนี้ผมปิดหน้าบ้านเอาไว้ ที่ผมว่ามันเขาน่าจะถูกทำลายหลายอย่างอยู่นะ เออแหละ ขอเก็บเยอะๆหน่อย ผมต้อง Battle Fortress ครับ เรา Battle Fortress ไปไล่ถล่มหลังบ้านเขาทิ้งนะ
Unit ready. Warning, chronosphere activated.
เฮ้ย โอ้โห ครอบไม่ทัน
Unit lost.
ครอบไม่ทัน เออ
Chronosphere ready. Unit ready. Warning, weather control device detected.
ไอ้สีชมพูนี่ต้องโดนผมนวดหนักๆละ
Unit ready. Unit ready. Construction complete.
ผมจะนวดด้วย Battle Fortress นี่แหละ
Unit ready. Building.
อุ้ยอุ้ยบวกกันแล้ว บวกกันแล้ว ใส่นัว ใส่ยับ
Warning, lightning storm created.
ผมว่าผมโดนนะ
Iron curtain activated.
เออนั่นแหละ บวกนัว บวกยับ บวกกันไปเลย
Construction complete.
ตูไม่เกี่ยวเฟ้ย
Building. Warning, chronosphere activated. Construction complete.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 หลังบ้านนะเพื่อนหลังบ้าน
Chronosphere ready. Select target.
งั้นงั้นผมไปมั่งผมไปมั่งผมไปมั่ง
Chronosphere ready. Warning, chronosphere activated.
ผมไปมั่งผมไปมั่ง
Building.
ไปครับ เขาไปเราไป เออ โดน
Unit firepower
ผมว่ากระจายกระจายกำลัง เอ้ยทำอะไรกันไว้ทำอะไรกันไว้กับเรา <laughs> จีจี เราอะทำอะไรเราไว้อะ เออ ผมว่าผมน่าจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะไปนะ
Chronosphere ready. Select target. Unit promoted.
อืม
Our base is under attack.
เออ เรียบร้อยครับ
Select target. Chronosphere ready.
เออ
Chronosphere activated. Lightning storm ready. Select target. Warning.
เขาเรียกว่าคนที่อยู่เงียบๆจะเป็นมักจะเป็นฝ่ายชนะครับเกมเนี้ย
Unit
ผมบอกเลยที่คนอยู่เงียบๆเนี่ยน่ากลัวสุดละ
Player defeated.
โอเค แอบซุ่ม แอบซุ่มในพรมมืด เฮ้ย ขอเอ็น ขอเป็นคนเอ็นได้ไหม
Player defeated.
โอเค
You are victorious.
โอเคครับ อันนี้เรามาอยู่ในเกมที่สองกันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมเนี้ย host เนี่ยได้ปรับให้เกมมันยากขึ้นมาหน่อยครับ ด้วยการที่ปรับให้ไม่มีนี่นะครับ ปรับให้ไม่มี create กล่อง มันเลยทำให้เงินในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะหายากกว่าเดิมแบบเยอะมาก
New construction options. Unit lost.
โอ้โห
Construction
ไม่ไหวละ ผมผมสู้เขาไม่ไหว ผมสู้เขาไม่ไหว
Point established. Unit ready.
เราหนีดีกว่าครับอ่าแล้วอันนี้อีกอย่างนึงนะ สิ่งที่คุณผู้ชมหลายคนทักมาว่าไอ้นี่ลบไงครับ ให้เรากดคลิกนะครับ แล้วกดปุ่ม delete เนี่ยครับ มันจะหายไปเลย เจ้าพินตัวนี้นะ
Building captured. Building.
โอเค ผมจะเอาไปฝากไว้ในบ้านใครสักคนแล้วกัน
Building. Construction complete.
ส่ง spy เหมือนเดิมครับ
Under attack.
เขาผมหวังว่าเขาจะไม่สนใจนะ อันนี้ผมสร้างไว้หลังบ้านเลย สร้างไว้สักสองหลังครับ เอ้ยสองหลังอะไร
Construction complete.
เนี่ยครับ แล้วผมก็สุ่มได้เจ้าตัวฝรั่งเศสเนี่ยเรียกว่าโคตรเถื่อนเลย แต่แบบนี้ฝรั่งเศสมันโดน nerf นิดนึงนะ ตรงที่ โอ้ผมลืมไปนะมันไม่มีกล่องนี่นะ ชอบ นี่ยิงเลยคนที่ได้ตรงเนี้ยตรงกลางคือโคตรเก่งครับ เก่งเกินผิดปกติอ่ะเพราะว่ามันได้เงินเยอะมาก นี่ผมจะใส่การยิงอย่างนี้ครับ แล้วก็จะสร้าง Guardian จี ไอ ในการช่วยปกป้องในช่วงต้นเกมนะครับ อืม ปืนใหญ่เราโหดมาก
Unit ready. Construction complete. New rally point established. Unit ready. Our base is under attack.
อุ้ยอุ้ย ผมอาจจะต้องช่วยเขานะ ถ้าเพราะถ้าเขาพังก่อนเราก็จะพังตามครับ
Unit ready. New construction options. Building.
โอ้โห
Building. On hold.
เนี่ยพอมันไม่มีกล่องปุ๊บ การเงินมันติดขัดเลย น่าสีนี้น่าจะแพ้แล้วแหละ โดนขนาดนั้นน่ะ
Construction complete. Training. New rally point established.
ผมต้องสร้างฐานไฟอีกอันนึงก่อนนะ แล้วก็ค่อยวางเสานี้ไม่งั้นไอ้ปืนใหญ่มันเราจะไม่ทำงานอ่ะ เออ โดน โดนดักยิง
Point established.
โดนดักยิงหน้าปากซอย
Warning, iron curtain detected.
โอ้โห เขาเล่นออก super weapon ก่อนเลย
Construction complete.
Unit ready. On hold.
อันตรายครับอันตราย
Building.
คือไอตัว Iron Curtain เนี่ยมันสามารถจบชีวิตเราได้เลยนะ
On hold.
ผมต้องออกคนไปตัดกันละ
On hold. Cancel. New rally point
มีคนสร้าง spy นะครับเขาน่าจะเข้าสีม่วงนะ
Force shield ready. New rally point established.
ฮอมาละ
Unit ready.
โอ้ Iron Curtain เขาเสร็จแล้วอะ โอ้ยคือตอนเนี้ยวัดกันละใครจะเป็นคนโดน
Warning, Iron Curtain active.
ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วมันต้องเป็นผม
Our base is under attack. Warning, nuclear silo detected. Unit ready. Unit lost.
แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันต้องเป็นผมเพราะผมมี Grand Cannon ยังไงล่ะ โอ้โหพังหมดเลย
On hold. Cancel. Unit ready. On hold. Unit ready. Unit lost.
เฮ้ยโอ้โหผมกดผิดจะไม่กดตัว S
Unit ready. Structure sold. Building. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Unit lost.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
Building.
เราสองคนต้องรวมพลังกัน ไม่งั้นเราจะแพ้
Unit ready. Unit lost.
โอ้โหมันสู้ไม่ได้
Construction complete.
อันนี้มันสู้ได้ไหมเนี่ย
Warning. Nuclear missile launched. Warning. Iron curtain detected.
อืม
Low power.
ไม่ทันจริงๆโอ้โหยังจะมาสู้กันอีกเหรอ แย่ละ
Promoted.
ผมโดนบุกสองทางเลย
Unit lost. Construction complete.
นี่แหละยิงกันเหรอฮะยิงกันเหรอฮะ
New construction options.
เฮ้ยหยุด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 อย่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เออแหละ ยิงใส่สีม่วง มันบังอาจมาก
Low power. Repairing. Building. New construction options. Warning. Iron curtain.
เฮ้ยยังมี Iron Curtain อยู่เหรอ เพื่อนถามจริงคือถ้ายังบุกกันนี่คือ
Under attack.
นี่แล้วนะ แตกนะ
Structure sold.
คือถ้ายังบุกกันอีกนี่คือ
Lost.
เราจะแพ้กันทั้งคู่นะเพื่อน รู้ตัวปะเนี่ย รู้กันรู้ตัวปะเนี่ย
Unit promoted. Building.
We can make adjustments. Vehicle ready. Running outstanding.
Unit ready.
Securing position. Sensors steer. Estimating Unit reporting.
Unit ready.
Outstanding. Destination, Commander. Securing position.
Unit lost.
Yes, sir.
Warning. Nuclear
โอเคครับเขาไม่ได้ยิงใส่เรา เปล่าเนี่ย
Unit ready.
ไม่ใช่ละยิงใส่ผมนี่แหละ โอเคครับเขาไม่ได้ยิงใส่เราเขาไม่ได้ยิงใส่เรา
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน